พี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างล่างเนี่ยกำลังปลูกผักอยู่
เอาลงไปชั้นล่างมาเหรอ
ใช่แล้วลงมาชั้นล่างเนี่ยมีบันไดอย่างดีเลยใครทำไม่รู้
อ๋อพี่เอกทำมาไว้อะแล้วก็ตอนนี้พี่เอกจะตัดขนแกะข้างบนก่อนน่ะ
ตัดขนแกะเหรอ
ใช่ใช่ เดี๋ยวขอเข้าไปข้างในนะ
โอ้โหออกมากันเต็มเลย
อ้าวออกมาแล้ว อ๋อ เอาฟางข้าวล่อมาเร็ว
ออกมากันเต็มไปหมดเลยทีนี้ทำไงอ่ะ
นี่ลูกหลานเขาโตกันหมดแล้วไง
โตกันแล้วดูสิอ้าว
เฮ้ย
พอตัดปุ๊บกลายเป็นขนสีเดียวกันไปหมดแล้วสีขาว
ใช่กลายเป็นสีขาวเฮ้ยเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นพี่ฝนล่อเขาเข้าไปเร็ว
นี่ไงออกมาแล้ว
นี่แล้วเดี๋ยวพี่เอกปิดก่อนนะ
เรียบร้อย
ตอนนี้พี่เอกจะลงไปทำ ข้างล่างให้เขาอยู่กันแหละ
ไม่ทำอะไรอีกอ่ะ
ก็พี่เอกคิดว่าจะแยกพวกนี้ออกไปไว้ในโซนด้านล่างอ่ะเป็นชั้นที่3อ่ะนะ
จะแยกออกเป็นโซนอีกเหรอ
ใช่แล้ว
แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง
ไม่ดีหรอกเดี๋ยวขอแยกดีกว่าก่อนอื่นเดี๋ยวพี่เอกจะต้องทำการคราฟของก่อนเดี๋ยวขอไปเตรียมตัวแป๊บหนึ่งนะพี่ฝนนะ
ได้เลยครับอะไรอ่ะ
คราฟไม้ให้เป็นสแลบไง
ได้งั้นเดี๋ยวพี่ฝนไปตัดหญ้าข้างล่างก่อนดีกว่า
เดี๋ยวขอพี่เอกเตรียมตัวแป๊บหนึ่ง
ได้เลย
เอาล่ะตอนนี้พี่เอกคราฟสแลบออกมาเยอะแยะมากมายแล้วพี่ฝน
ได้เลยตอนนี้พี่ฝนกำลังปลูกข้าวใหม่แล้วเพราะว่าเก็บเกี่ยวเรียบร้อย
ดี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 เดี๋ยวพี่เอกจะแยกเป็นชั้นให้จะได้ไม่งงนะตอนนี้เอานี่เก็บไว้นี่ก่อนดีกว่า ปั๊บจะได้ลงไปเวลาตุยจะไม่เป็นไร
ข้าวงอกทุกต้นเลยขอบอก
ข้าวงอกทุกต้นเลยเหรอ
ใช่แล้วทุกพื้นที่
เดี๋ยวขอลงไปดูก่อนนี่ที่พี่เอกทำเอาไว้คราวนี้พอ
อ๋อ ตอนนี้
ลงมาอย่างเงี้ยมันก็ไม่เป็นไรแล้วเห็นไหม
ข้าวเก็บหมดแล้วพี่ฝนกำลังจะปลูกใหม่
โอเคเอาปลูกเลยนะ งั้นเดี๋ยวพี่เอกออกตรงนี้ก่อนแล้วก็ เดี๋ยวจะต้องลงน้ำเอ้ยเราลงทางนี้เลยก็ได้นี่นะ
ลงไปไหนอ่ะ
พี่เอกจะลงไปต่อชั้นล่างไงจากตรงนี้ไง นี่ตรงนี้เราจะต่อแต่ว่าเราจะเอาประมาณ ลึกๆหน่อยลึกๆหน่อยนะ เอาสัก แถวๆนี้แล้วกันนี่ต่อไปอย่างนี้อึ๊บ
จะทำที่อยู่ใหม่ให้คุณแกะเหรอ
ใช่พี่เอกจะทำที่อยู่ใหม่ให้คุณแกะ สูงพอยังเนี่ย1 2ยังสูงไม่พอลงไปอีกดีกว่า ตืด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 ลงไปสัก ล็อกที่เท่านี้แล้วกัน อ่ะละ น่าจะพอได้แล้วนะล็อกเนี้ย
แล้วที่อยู่ข้างบนจะให้ใครอยู่อ่ะ
ก็เราอยู่ไงเราอยู่ข้างบนไงแล้วพวกนี้อยู่ข้างล่างไป
อ๋อให้เขาอยู่เป็นชั้นๆทำ farmer เป็นชั้นๆเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วแต่ว่าข้างล่างเนี่ยเรายังลงไปเก็บนี่ไม่ได้เลยอ่ะ
พูดถึงชั้นๆแล้วอยากกินขนมชั้นจังเลย
ขนมชั้นอะไรอ่ะ
<laughs> ขนมชั้นไงชั้นๆน่ะ
ชั้นไหน
ขนมชั้นน่ะอยากกินขนมชั้นน่ะ
ขนมชั้นเหรอ
เออ
โอ
ขนมข้องฉันน่ะ
ขนมของชั้นด้วยดีนี่เอาอันนี้มาใส่เติมกันเข้าไป ฮึบอันนี้ก็ต้องใส่ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้นี่แล้วก็อันนี้ก็ตรงนั้น อ้าว ไม่เท่ากัน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ วางไม่ได้แฮะ
เรียบร้อยเดี๋ยวเอา เมล็ดข้าวที่เหลือเนี่ยไปใส่นี่ดีกว่าปุ๋ย
อ่ะ เฮ้ยต้องเอานี้ใช้นี้ดีกว่าเอาสแลบใช้เดี๋ยวลำบาก พี่เอกจะต่อลงมาอย่างนี้เลยนี่ต่อมาอย่างนี้เลย
ต้องการปุ๋ยอีกไหมตอนนี้ได้ปุ๋ยเยอะมากเลยขอบอก
เดี๋ยวเก็บปุ๋ยไว้ก่อนพี่ฝน
นี่ไง เอาเมล็ดข้าวมาผลิตปุ๋ยได้เยอะเลย
เอาละ เอาเมล็ดข้าวมาผลิตปุ๋ยเหรอ
ใช่แล้วเพราะว่ามีเยอะมีหลายร้อยเลย
มีเยอะ หลายร้อยเลยเหรอ
ใช่แล้วได้เยอะมากเก็บข้าวทีนึงก็ได้เยอะแล้ว
นี่เรา มีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้วเนี่ยเยอะหลายร้อยเลยอะ
เ
เยอะจัด
ดี๋ยวขอเพกทำสแลบเข้าไปตรงนี้ก่อนนะ
จนตอนนี้ปุ๋ยเหลือเฟือเลย
นี่ กลายเป็นปุ๋ยเหลืออีก
เหลือเฟือเลยทุกคน
เอาละนี่พี่เอกจะวางอันนี้ตรงนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ไง เอาละนะแล้วก็เอาสแลบวางไปเรื่อยๆอย่างนี้ เราก็สามารถที่จะมีพื้นที่ได้มีคนบอกว่าถ้าเอาสแลบมาวางแล้ว monster จะไม่เกิดไม่รู้เรื่องจริงหรือเปล่า เอาละตอนนี้เพกจะอ้อมมาตรงนี้แล้วนะ ปื๊ดเดี๋ยวทำทีละฝั่งแล้วกันพี่ฝน
ได้เลย
อาจจะทำนานนิดนึงนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาดินมาลงนะแล้วเราก็จะปลูก หญ้าลงมาแล้วเอาแกะลงมาจากข้างบนนะทุกคนเพราะว่า
เอาดินอีกเหรอ
ฮะ
เอาดินเหรอ
ดินพี่เอกมีอยู่กับตัวอยู่แล้วพี่ฝน
อ๋อนึกว่าจะให้ลงไปเอาอีกจะได้ลงไป
โอ้ตอนนี้ยังไม่ต้องลงไปเอาหรอกเดี๋ยวมันมืดแล้วมันจะลำบากนะ
แต่ว่าในตัวพี่ฝนก็มีเหมือนกันนะที่ตัวเนี่ยในกระเป๋าเนี่ยมีอยู่
มีดินอยู่เหรอ
40กว่าก้อนเลยมีหินด้วยนิดหน่อย
มี40กว่าเลยเหรอ
ใช่แล้ว
เอาล่ะเดี๋ยวเบรกคอต่อลงไปตรงนี้ก่อนถึงยังเนี่ยยังไม่ถึงดีเท่าไหร่ ตาลายไปหมดแล้วเจอแต่ลาวา นี่ปึ๊บ
ตอนนี้มีปุ๋ยเยอะมากเลย20กว่าอันน่ะปุ๋ยอ่ะ
เหรอปุ๋ย20เลยเหรอ
ใช่แล้วเยอะมากเนี่ยกำลังปั๊ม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 เยอะมากเยอะจัด
เยอะมากก็ดีแล้วพี่ฝน
เก่งไงเก่งไง
ฮึบ เอาละอันนี้พี่เอกก็จะเอาไม้ต่อลงมาเป็นท่อนอย่างนี้นะ แล้วก็เดินลง แล้วก็ต่อขึ้นมาอย่างนี้เลย พอดีเป๊ะ
โอ้โหจะว่าไปพอตอนกลางคืนนี่น่ากลัวเหมือนกันนะแถวเนี้ย
ใช่น่ากลัวตอนกลางคืนน่ะ เอาละเดี๋ยวพี่เอกจะต่อถอยหลังเอาแล้วกัน แสบตา แสบตากับลาวาข้างล่างมากเลยไม่รู้ว่ามีเกาะอื่นให้เราไปหรือเปล่านะแต่ว่าพี่เอกไม่รู้ว่าจะไปยังไงเหมือนกันเนี่ยดูดิ ถ้าพายเรือไปเราต้องตุยก่อนแน่นอนพี่ฝน
จะไปไหนอ่ะ
ไปเกาะอื่นมั่งก็ดีเบื่อเกาะนี้แล้วอ่ะไม่รู้
มีเหรอ แต่จะว่าไปถ้าใช้ สันนิษฐานนะก็น่าจะต้องมีอ่ะเพราะว่าที่นี่ยังมีเลยใช่ไหมมันก็ต้องมีที่อื่นด้วย
มี ยังมีเกาะตรงนี้เลยให้เราเริ่มต้นได้ต้องมีเกาะอื่นแน่นอนพี่เอกมั่นใจ
ใช่แล้วมันจะต้องมีที่อื่นด้วย
เดี๋ยวต่อก่อนต่อมาก่อนนะ เอาละ
เดี๋ยวทำข้าวให้กินนะ
ปื๊ด ได้ เฮ้ยไม่มี monster จริงด้วยต่อเป็น slab อะ ถ้ามีปันนี้พี่เอกโดนสอยจากด้านหลังเรียบร้อยแล้ว
จะบอกว่าขนมปังได้เยอะมากเพราะว่าเราผลิตข้าวได้เยอะจัดๆ
โอ้แบบนั้นนั่นเอง
แบบนี้นี่แหละ
เยี่ยมไปเลยนะพี่ฝนนะ
ทำอะไรไม่ได้ทำของกิน
เอาละงั้นเดี๋ยวพี่เอกขอต่อให้เสร็จไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยวางดินตอนเช้านะพี่ฝน
ได้เลยเดี๋ยวพี่ฝนเอาขนมปังไปให้นะ
โอ้พี่ฝน โอ้ยเหนื่อย
เป็นไงเป็นไง
ทั้งคืนเลยอ่ะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ต้องทำทั้งคืนเลยอ่ะดี
เออสู้ๆ
พี่ฝนลงมาช่วยกันหน่อยดิ
<laughs> ว่าแล้ว อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ชั้นล่างอ่ะลงตามท่อน้ำมานะ
ลงตามท่อน้ำเหรอ
ใช่ลิฟต์น้ำอ่ะ
เดี๋ยวกำลังไปให้ไปช่วยอะไรอีกอ่ะ
ตอนนี้พี่เอกต้องวางดินไง
โอ้พี่ฝนกำลังจะไปต่อนี่พอดีเลยอยู่ไหนเนี่ย
นี่อยู่ตรงนี้เดี๋ยววางดินวางโอ้มันเป็นอย่างนี้มันลอยอ่ะดิ
เอา โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเออแล้วมันลอยทำไงอ่ะ
มันลอยเพราะว่ามันเป็นสแลบอ่ะ
งั้นอย่างนี้ได้ไหม เดี๋ยวเอาอีกชั้นหนึ่งได้ไหมนี่ไงได้ปะ
ไม่ได้ต้องเอาสแลบลง
ต้องเอาสแลบลงอ๋อสแลบอันนี้เหรอพี่ฝนกำลังจะไปต่อนี่พอดี
อ๋อไม่เป็นไรงั้น
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
รู้แล้วเดี๋ยวพี่เอกจะวางสแลบคุมด้านข้างให้แล้วก็เอาเนี่ยวางด้านบน
นี่ไง เอาไงเนี่ย
วางอย่างนี้ไงนี่เดี๋ยวพี่เอกวางให้ดู เนี่ยพี่เอกจะต่อกันด้านข้างกันน้ำรั่วลงไปให้แบบนี้
อ๋อ กันเอาไว้แล้วก็ยังไงเอาดินปึ๊กเลยเนี่ย
แล้วเราก็เอาดินต่ออย่างนี้พี่ฝน
อ๋อนี่ไงโอ้โหน่ากลัวน่ากลัวต้องต่อสองชั้นนะพี่เอก
ต่อดินไปอย่างนี้เลย
เนี่ยต้องต่อสองชั้นน่ะ
ไม่ต้องต่อสองชั้นเดี๋ยวพี่เอกจะเอากระจกใส่ออกมา
เอากระตกเหรอ
กระจกไม่ใช่กระตก <laughs> งั้นเดี๋ยวพี่ฝนเอาดินไปวางนะ
เอาได้เลยกันไว้ข้างหลังให้ด้วยเดี๋ยวตกโลก
นี่พี่เอก เดี๋ยวพี่เอกจะต่อให้ก่อนเอาดินไปเอาดินไปเอาดินไป
เดี๋ยวตกโลกกันให้ด้วยทำไมมันมืดๆอ่ะ
มันมืดไงยังไม่ได้ปักไฟอ่ะ
อ๋อพี่ฝนมีอยู่3ดวงยังพอได้นะ
พอได้เดี๋ยวพี่เอกจะทำกระจกให้นะแต่ว่าก่อนอื่นขอต่อตรงนี้ก่อนจะได้วางกระจกได้อ้าวหมด
กันไว้รอบๆนะเดี๋ยวพี่ฝนตก
อ่ะทำไงดีอ่ะ
อะไรหมดอีกอะ
ทำโต๊ะคราฟกันแหละขี้เกียจขึ้นอ่ะ เอาตรงนี้นะเดี๋ยวขอวางโต๊ะคราฟตรงนี้หน่อยโอ้ยเดินไม่ได้อ่ะต้องขึ้นนี่ แล้วก็วางตรงนี้อ่ะโต๊ะคราฟ
โดดขึ้นไม่ได้
ได้ไหม
เอาต่อไปเรื่อยๆแล้วกัน
นี่เอามาอีกเอามาอีกเอามาอีกปึ๊บโอเค เดี๋ยวพี่เอกจะวางให้นะข้างๆมันก็จะเป็นแบบนี้แล้วเราก็จะกระจกใส่อย่างนี้เลย
ได้เลย กันไว้ให้พี่ฝนก่อนเดี๋ยวพี่ฝนเดินถอยหลังไว้พี่ฝนตก
แล้วจะรีบถอยไปทำไมเราดูทางก่อนดิ นี่
ได้ทำเสร็จเร็วๆ
ถ้าเราไม่กันน้ำไว้อะเดี๋ยวน้ำจะไหลออกใช่ไหมล่ะ เอาละงั้นเดี๋ยวเราก็ต่อทางนี้ไปเลยแล้วกันนะ ฮึบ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 นี่ต่อแบบนี้ น่าจะไม่เกิด monster นะแต่ว่าเดี๋ยวต้องเอาไฟมาปักอยู่ดีอะ
เอาแล้วปักให้ดวงก่อน ตึง
ปักก่อนแล้วกันนะ
ปักให้แล้วดวงหนึ่ง
เดี๋ยวเราปักใส่กระจกเลยก็ได้ ตรงนี้เราก็จะไว้เลี้ยงแกะไงดีไหม
จะเกิดไหมอ่ะ
เราก็ลากข้างบนลงมาดิ
ไม่ใช่หมายถึงว่าแล้วหญ้าจะมีไหมหรือเรา เวี้ยงไปได้เลย
เดี๋ยวพี่เอกเอาลงมาให้ไง
อ๋อเอาลงมาให้นะ
ใช่เดี๋ยวเราจะเอาลงมาให้ก่อนอื่นเราก็จะวางกระจกกระจกวางตรงไหนดี วางตรงนี้ดีกว่า
โอ้ระแวงจริงๆหันหลังไปนี่ถ้าตกนี่ตุยเลย
อ้าวอู้เกือบไปเกือบไป เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้นิดเดียวนิดเดียว <laughs> เกือบล่วงเลย
ทำไรอ่ะ แล้วมันทำไมจะต้องล่วงอ่ะ
ตกใจหมดเลย
อึบ
ข้างหลังไม่มีที่กั้นอ่ะ
อึบ นี่แน่เอ้าหล่นไปแล้วเสียดายจังเลย เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะเอาแค่พอกั้นอยู่นะ เดี๋ยวมีกระจกเพิ่มแล้วค่อยเอามาใส่เพิ่มทีหลังแล้วกันกลัวไม่พอ เพราะว่าตอนนี้เพกใช้3 4 5ล็อกเลย นี่ต่อไปอย่างนี้นะทุกคน แค่นี้ก็ไม่ตกแล้วนะ เอางี้นะ
เอาอย่างนั้นแหละ
เอางี้นะแล้วเดี๋ยวเพกต้องเจาะรูดินด้วยแล้วเอาน้ำมาเติม
เอาดีใจด้วยนะ
ว่า
ดินหมด
ดินหมดเลยเหรอ
ใช่แล้วลงไปเอาข้างล่าง
แน่ใจเหรอ
หมดเลยไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือ
ดีใจด้วย
เดี๋ยวลงไปช่วยเดี๋ยวลงไปช่วยเดี๋ยวขอต่อกระจกตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะพี่ฝนนะ
แย่แล้วสลาม
ทลามเหรอ
ใช่แล้วมี creeper กัน
เออใช่พี่เอกไปเอาไฟออกตอนลงไปเอากระดูกไง
โอ้เดี๋ยวอย่าเพิ่งเราอย่าเพิ่งทำร้ายเรานั่นไปเกิดใหม่ โอ้โหแล้วหล่นหายหมดเลยของเขิง
พี่เอกว่าเราต้องหาวิธีป้องกัน creeper แล้วแหละ นั่นซอมบี้น้อย
แย่แล้วพี่เอกจัดการเลย
นี่ซอมบี้น้อยซอมบี้ซอมบี้น้อยซอมบี้น้อยมาเลยมาเลย
เดี๋ยวพี่ฝนมาปักในนี้
มาเลย หนีไปเฉยพี่ฝน เฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นมาได้แล้วเอาแล้ว
เอา
เอาแล้วเจ้าซอมบี้ซอมบี้น้อย
แมงมุม แมงมุมอ่ะ
ซอมบี้น้อยเกิดที่บ้าน
โอ้โห เฮ้ยทำไมร้ายจังเลยอ่ะแค่แมงมุมอ่ะ
หลายตัวไง เอาใหม่เอาใหม่ไม่ยอม
แล้วของเราก็เดี๋ยวต้องลงไปเอาหลบหลบหน่อยดิจ๋าจ๋าโมโห
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้แป๊บหนึ่ง เอาแล้วนะ
เมื่อกี้เราตุยตรงไหนนี่
เมื่อกี้เราตุยข้างล่างไง
อ๋อรู้แล้วเมื่อกี้ที่โดนกระแทกมาสลามล่ะ
นี่ซอมบี้น้อยซอมบี้น้อยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้น้อยซอมบี้ซอมบี้น้อยซอมบี้น้อยมาดิมา มามามา
โอ้โหโอ้โหนี่ของพี่ฝนอยู่นี่
มาดิ มา มาดิอ้าวโดนอะไรอ่ะ
โดนสลามกระแทกอ่ะ
พี่เอกโดนซอมบี้
สลาม
เขียนว่าซอมบี้อยู่เนี่ย
เอาเหรอ
โดนซอมบี้น้อยกระแทกเหรอ
โอ้โหดังตุ้มเลย
ลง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  เดี๋ยวต้องมาเอาดินเพิ่มเติมก่อนนะทุกคนตอนนี้อันตรายมาก
ไฟพี่ฝนไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะ
ไฟหล่นอยู่แถวนี้แหละนี่เก็บของก่อน
นี่ไงเจอแล้วเจอไฟแล้ว
เก็บดาบก่อนเก็บดาบก่อน โอ้โหสลามเต็มเลยพี่ฝน ต้องเคลียร์สลามทิ้งไปก่อน โอ้ยจะเช้าแล้ว เป็นไงบ้างพี่ฝน
ฮะหมดแล้วดินหมดแล้ว
ดินหมดแล้วเหรอ
ใช่
ยังเหลือที่เพกอยู่อีกนิดหน่อย โหกว่าจะไปบู๊กับพวกนั้นมาได้นะสุดยอดไปเลยอ่ะ
แล้วนี่จะขึ้นยังไงอ่ะขึ้นไม่ได้
ขึ้นได้ดิเดี๋ยวเพกจะทำฐานวางให้รอแป๊บหนึ่ง
นี่ไง ทำเรียบร้อยแล้ว
อ้าว
<laughs> ขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวพี่ฝนเดี๋ยวพี่เอกจะขึ้นไปล่อน้องแกะข้างบนนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อ้าวพัง
อะไรพังอ่ะ
อ๋อเรียบร้อยปิดได้แล้วปิดได้แล้ว
เอ๊ะยังไง
<laughs> ตกใจหมดเลยนึกว่าจะพัง
พังไหมอ่ะ
ไม่พังแล้วเก็บขึ้นมาแล้ว
ฮึบ ฮึบอ้าวพี่เอกกระโดดขึ้นบ่ได้
นี่ไงทางนี้ไง
ไหนอ่ะ
นั่นไงมีสแลบให้แล้ว
เดี๋ยวพี่เอกเอาสแลบขึ้นก่อนแล้วกันนะตรงนี้เอาวางตรงนี้ก่อนขอขึ้นก่อน ขึ้นเสร็จปุ๊บพี่เอกก็เอาดินอุดไว้เราจะได้ไม่ตกเอาดินหมดอ่ะ
ก็บอกแล้วว่าดินหมด
งั้นเดี๋ยวค่อยหาดินมาเพิ่มแล้วกันไปเอาน้องแกะลงมากันก่อนดีกว่า
เอาไป
นี่พี่เอกต่อกลับด้านใหม่เพราะว่าพี่เอกอยากให้หญ้าที่มาจากข้างบนน่ะเขาไหลลงมาถึงข้างล่างน้องแกะได้มีที่อยู่นะ
เออใช่ใช่ พูดถึงหญ้าเดี๋ยวเอาฟางไปด้วย
เอาฟางมานี่ โอ้น้องแกะอยู่นี่เต็มเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้วจ้า
เอาฟางไปยังอ่ะ
ยังเดี๋ยวหาฟางข้าว
นี่อยู่นี่เอามาให้แล้ว
เฮ้ยพี่เอกก็มีนี่ไง เอาละเดี๋ยวเราจะล่อน้องแกะกันนะทุกคน โอ้เต็มเลยเต็มเลยทางนี้ทางนี้จ้าโอ้
อ้าวเขาไม่เป็นสีขาวเหรอ
ไม่เป็นสีขาวดิ เป็นสีนี้แหละพี่ฝนถูกแล้ว
อ๋อนี่ตัดไปแล้วก็ยังเป็นสีนี้เหมือนเดิม
เฮ้ยมาทางนี้ดิไปไหน
นี่ไงก็มันติดน่ะ
ติดเหรอ
ใช่มันติดต้องไอ้นี่เลยตีเลยทุบไปทุบเลยทุบ
งั้นเดี๋ยวพี่เอกทุบอันนี้ออกก่อนนะ
มาแล้วเป็นน้องแกะตามมา
โป๊ะ ตามมาตามมานี่ลงทางนี้นะน้องแกะนะ
ลงทางไหนเนี่ย
ลงทางนี้ลงมาเร็ว
ทางนี้เหรอ
ลงมาเร็วลงมาเร็วลงมาเร็วโอ้ตามลงมากันเต็มเลย
ลงได้ไหม
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ลงได้ไหม ลงแล้ว
พี่ฝนค่อยๆลงมาค่อยๆลงมา
ลงแล้วลงแล้ว
นี่เราก็ลงตามนี้มาเลยนะ
ลงมาลงมานะลงมา
นี่ลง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 มานะลงมานะลงมานะลงมานี่เลย
ลงมาเร็ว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 
ลงมานี่ลงมานี่ลงมานี่เร็ว
ลงมาแล้ว
เอ๊ดีใจด้วยนะแกะนะ นี่พอลงมาอย่างนี้ได้แล้วนะพี่ฝนแกะก็จะอยู่ที่นี่ได้คราวนี้
เอาเลยตามสบายเดี๋ยวพี่ฝนคิดว่า พี่ฝนขึ้นไปเอายังไม่หมด ไปไหนแล้ว
เอามาให้หมดเลยเดี๋ยวพี่เอกจะทำให้แกะเขาอยู่ตรงนี้ก่อน โหเหลือของไม่กี่อันเองอะ
นี่ไง อยู่บนนี้ยังไม่หมด
เขาจะเดินขึ้นข้างบนไหมเนี่ย
ลงมาเร็วลงมานะลงมา
เดี๋ยวพี่เอกขอวางบล็อกกันไว้ก่อน
ลงมาเร็วเร็วเร็ว ไม่ลง
ไม่ลง <laughs> เดี๋ยวค่อยจับมาทีละคนทีละตัวก็ได้ เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนอื่นเนี่ยมีอะไรที่ยังเหลือให้เราทำได้อีกเนี่ย เฮ้ยมีแกะหลงไปทางนู้นด้วย พี่ฝน
ลงมาไม่ถูกไง
เขาปีนน้ำขึ้นไปเมื่อกี้
<laughs> พี่น้อง
เอาละ เดี๋ยวพี่เอกจะหลอมทรายก่อนนะ แล้วก็จะทำแก้วตรงนี้เพิ่มเหลืออีก64เองเหรอ
เขาตามมาได้เนี่ยต้องทำไอ้นี้แล้วคอก
ที่กั้นใช่ไหม
ใช่
แล้วพี่ฝนถือของขึ้นมาด้วยเหรอ
นี่ไงเดี๋ยวพี่ฝนทำคอกให้ก่อน
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพี่เอกจะเอา เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปตรงนั้น เดี๋ยวตก
โอ้โอ้
ขึ้นมา ขึ้นมา
โอ้
ขึ้นมา
ไม่ได้แล้วไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวมีสแลบอยู่ตรงนั้นพี่ฝนทุบดิ โถเอ้ย แล้วลากลงไปทำไม ขึ้นไปข้างบน เอาไปตรงอื่น พี่เอกจะเอาอะไรมากันไว้ก่อน เอาทรายกันไว้ก่อนตอนนี้ เท่าที่พอมีเนี่ยนะ นี่กันไว้ กันไว้ให้เขาไม่ตกลงไปอ่ะ ไปทางนู้นแกะ แล้วอย่าตกลงมานะ นี่แกะขึ้นไป ขึ้นไปซะดีๆ เรียบร้อยแล้วแกะขึ้นมาแล้ว นี่ แล้วพี่เอกก็อุดไว้แล้ว คราวนี้แกะก็ไม่ไปไหนได้แล้วพี่ฝน แต่ว่าตรงนี้เขาจะขึ้นมาใช่ไหม ที่เป็นท่อน้ำเนี่ย เดี๋ยวพี่เอกอุดเอาไว้ดีไหมอ่ะ
อุดเอาไว้เหรอ
อุดไว้ไม่ได้ดิ ถ้าอุดเราก็ขึ้นลงลำบาก เอาไว้นี่แหละ
ก็ใช่ไง
ให้เขาขึ้นลงไปตามสะดวกนี่แหละ แล้วก็เดี๋ยวพี่เอกเอาทรายวางไว้ตรงนี้ก่อน
ขึ้นลงตามสะดวกเอากินเข้าไป
นี่ไง เดี๋ยวจะให้เขาอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะ ตรงเนี้ยพี่ฝน
ฮะ
มันก็จะมีดินที่มันเป็นดินหญ้า แล้วเดี๋ยวเราก็เอามาโรยไว้ให้เขา เขาก็จะอยู่ตรงนี้กันได้สบายๆ
เออ ก็ดี
ดีไหมกว้างสำหรับเขาด้วยนะ แล้วเดี๋ยวพอทรายพี่เอกทำกระจกครบพี่เอกก็จะมาล้อมรอบๆนี่ให้หมดเลยอ่ะ
ก็ดีก็ดีนะก็ดี
เอาละ วันนี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะ สำหรับฟาร์มแกะใต้ดินของพวกเรา
ใต้ดินที่ไหนลอยฟ้า
ลอยฟ้าแต่อยู่ชั้นใต้ดิน <laughs> เอาละ ใครที่ชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กับพี่เอกด้วยนะจ๊ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนพร้อมน้องแกะนะ บุยบุย
บุยบุย
โอ้ มากันใหญ่เลยพี่ฝน อ่ะ มาป้อนอาหาร
กินอิ่มไปแล้ว
เอาเหรอ เอาตัวเล็กเอาไปนี่